ได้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 งั้นงั้นก็กูแต่งงานเลยอะกูแต่งงานแป๊บ
ให้คนอื่นงงแต่พี่เข้าใจอยู่คนเดียว ไม่ใช่
มึงเมาไหม หรอเมาเมา
ไม่
ถามคิงให้หน่อยครับเก้าคลิปเก้าเก้าวอซีเห็นบอกจะลงให้ไม่ลง
ทำงานครับทำงาน
งานอะไรครับ
ก็ทำงานไง
งานอะไรครับ
ก็กูทำงาน
งานอะไรล่ะครับตอบสิครับ
คนดีคนคนคีนคนสะอาดไม่มีรับหลังเมีย
อ้าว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 กูยังไม่เคยเล่นขนาดนี้นะอ้าวอ้าว แหมนายแต่งงานเร็วเหมือนกันนี่
Hey, wake up.
ชอบหยอกก็นะชอบหยอกนะไอ้เปียกก็ชอบหยอกว่าไง
ทำไรครับพี่ชาย
<coughs> นี่มึงมึงก็มาเม้นกูรู้ว่ากู stream ทำเป็นมาถามเนาะทำอะไรครับพี่ชายมึงอย่าแบบมึงอย่าแบบใส่ซื่อได้ไหม
User joined your
ฮะ
ไม่ผมก็ถามเฉยพี่ทำไร
แต่งงานอยู่
แต่งงานเลย คนอื่นคนอื่นคนอื่นโปรคนอื่น
stream มีมีใคร stream ไหมเนี่ย
เพิ่ง stream เนี่ย
ใคร stream
กู
โอเคโอเค
เอา stream แล้วเหรอ
ใช่กูอธิบายให้คนดูฟังอยู่กูไปดูไปดูในนี่มาในใน YouTube ช่องหนึ่ง เออ เนี่ยช่องช่องนี้ แต่ทีเนี้ยมันมีกูมีอยู่สองนิ้วใช่ไหมเพื่อน เพื่อน ตอนนี้กูกูชูสองนิ้วอยู่ใช่ไหม
เออ
เห็นใช่ไหมแต่มันมีอะนิ้วนิ้วงอกอะนิ้วมาจากไหนไม่รู้นิ้วงอกอะออกมานิ้วหนึ่งคือนิ้วนี้ ไม่ต้องเสือกงอกออกมาเพราะสองนิ้วเนี้ยมันทำงานคู่กัน อืมมันสู้อยู่แล้วเห็นไหมมันจะเขียนว่าสู้สู้ แต่ทีเนี้ย ไอ้นิ้วเนี้ย มันสู้แล้วมันจะเหลือนิ้วเดียวที่หลุดออกมาคือนิ้วนี้ ให้มัน สำหรับมือที่สาม
พี่พูด พี่พูดอะไรของพี่มาเนี่ย
มึงมึงมึงไม่เข้าใจหรอก มึงไม่ทันคนไง
พี่พี่รั่ววะเนี่ย พูดอะไรพี่พูดพี่พูดพี่พูดให้คนอื่นงงแต่พี่เข้าใจอยู่คนเดียว
อ่ะ ได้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 งั้นงั้นก็กูแต่งงานเลยกูแต่งงานแป๊บ
ไม่ใช่
มึงเมาไหม หรอเมาเมา
ไม่ ไม่คือตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยพี่เข้าใจอยู่คนเดียวคนอื่นเขางงนะเนี่ยพี่รู้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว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 
แต่งงานแล้ว
อะไร
ไอ้เปียกมันผอมจังวะ
รอ
เฉย แต่งงานแล้ว
เดี๋ยวนี้เปียกมันผอมแล้วมึงรู้ปะเนี่ย
ใช่เหรอ
เออ ขับขับเบนซ์ทุกวันอะขับเบนซ์ทุกวันอะเดี๋ยวนี้
อ่ะ <laughs> ขับ รอวันชนอะ
เอาอีกแล้วโอ้ดูพูดดิ
ไม่ก็พี่คิงบอกว่าขับไปขับรถอยู่นั่นแหละขับรถจนรอวันชน
พี่ไม่ได้พูดนะน้อง
ไม่สน
ไม่ มึงมึงเชื่อใครเอาเชื่อพี่มึงอยู่แล้วแหละลืมไป
อ้าวก็ต้องงั้นอยู่แล้ววะ ไม่แต่ผมผมอยากให้พี่อธิบายใหม่อ่ะ
หล่อแล้ว นี่ขับเบนซ์หล่อ
อธิบายใหม่ให้หน่อยดิ
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้เปียกเป็น
เฮ้ย
introvert แล้วนะมาปุ๊บอยู่แต่ห้องไม่ออกไม่ลงมาหาพี่ไม่หาน้องเลยเป็น introvert แล้ว
ก็ ก็สายหลอกไงสายเขามันต้องเท่ต้องลงแบบ story แบบว่าแบบเหมือน taste ดีหน่อย taste ดีแบบ
อ่ะมึงเจอหน้าเปียกไหมกูถามเลยมึงมาเนี่ยอ่ะ
เนี่ยเวลาถ่ายรูปก็ต้องถ่ายแบบครึ่งหน้าอย่างเงี้ยแบบเนี่ยอย่างเงี้ยให้เห็นแค่ครึ่งซีกครึ่งซีกอย่างเงี้ย เวลาไปกินพวกสตาร์บัคก็ต้องให้เห็นแก้วนิดนึง แต่ที่ไหนได้แก้วสตาร์บัคอันเก่าใส่กาแฟในเซเว่น
แหมใครจะเหมือนนายอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
เย็ดเย็ดนายว่ะเย็
น่ะเห็นไหมสับนายก็เปลี่ยนเหมือนกันโหยเดี๋ยวนี้เรียกน้องเรียกนายเลยเนาะ
ดเย็ด
ครับพี่ชาย อยากกินเหล้าอ่ะเนาะพี่คิดกินเหล้าปะ
ไปเลยวะ
อยากกินสองแปดห้าว่ะคิดถึงว่ะเฮีย
เออเชี่ยไปเขาใหญ่ด้วยว่ะใช่ปะ
มาว่ะ
มาเปล่ามาเปล่า
ไปเขาใหญ่เดี๋ยวได้กินแต่ไข่เจียวอะดิ
เออมาเอา
เออว่ะ
เพื่อนเพื่อนทำให้กินแต่ไข่เจียว
งั้นงั้นไปลงสีตะเปาไหม
ไปดิปะ
ไปไหมล่ะ ไปหูได้อะไรกับลืมเลยนะเวลาไปรอบนึงอ่ะแก
ขาดจออยู่พอดีเลยเฮีย
แกให้หยิบเลย ตอนเมาแล้วตอนเวลาแกเมาแล้วแกแบบว่าให้แกรักน้องมากอะพี่เปาอะเวลาแกเมาแล้วแกรักน้องเลยหยิบอะไรหยิบไปเลยแต่ว่าพอหยิบไปปุ๊บแบบมองแบบอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวลองแกบอก ไม่มึงก็ลองไปกับกูไหมล่ะ
หยอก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 
ลองไปไหมล่ะแล้วก็แบบพาพาคนทั้งทั้งบ้านมึงทั้งไปกันหมดมันสิบคนฝั่งกูอีกสิบห้าคนแบบไปแบบ
เออแกแกแกให้น้องได้ทุกอย่าง มึงไม่มึงไม่ต้องอะไรเลย
หัวล่มอ่ะล่มละลายอ่ะ
มึงไม่ต้องอะไรอะไรเลยมากเลยไอไอแฮปสาขาโคราชอ่ะกูเดินเข้าไปเพื่อพนักงานมองเลยอ่ะโอ้โหจะหยิบอะไรอีกวะมึงเนี่ย <laughs> โอ้โหเฮียน หยิบเมาส์บึ้งเลยพี่เปาเมาส์เท่าไหร่ครับไม่เป็นไรน้องเอาไปเลย อืมสปอนไง เนี่ย ตัวละตัวละสี่ห้าพันอ่ะเอาไปเลยน้องงั้นไม่เกรงใจนะพี่สองตัว
เฮ้ยมึงไม่ได้เอาหูฟังกลับบ้านนะรอบเนี้ย
อะไรนะเพื่อน
หูฟังกูสั่งมาสามตัวสามเดือนกว่าจะได้
เออลืมว่ะจะเอาใหม่
ลืมมึงลืมเอากลับเออเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ค่อยไปเอาเดี๋ยวเอาไปให้ เอ้ยเดี๋ยวค่อยมาเอา
ฝันร้ายพนักงานพนักงานผวาใช่ครับ ก็เนี่ยผมก็จะจะลองไปนครนายกเนี่ยไปกับเพื่อนผมเนี่ยเดินลุยสองเลยไปไปแบบไม่ต้องแบบมีเงินไปสักบาทอ่ะไปตัวปิวอ่ะ อันไหนพังอันไหนแบบพร้อมเปลี่ยนอ่ะมึงดูเลยเนี่ยหนึ่งแล้วกูจะเปลี่ยนแล้วเนี่ยจอกูจะเอา สองร้อยเฮิร์ตซ์หรือสองร้อยแปดสิบเฮิร์ตซ์นี่แหละ ที่มันจอใหญ่ๆจอโค้งๆอ่ะตัวไม่แพงหรอกหกหมื่นเอง
ใช่เหรอ
อืม แล้วก็จะเปลี่ยนเคสเปลี่ยนพวกแรม ซี พี ยู การ์ดจออะไรเบ็ดเสร็จก็เกือบของตาอันน่ะ กูบอก
โอ้เอาเยอะจังอ่ะ
อ่ะเป็นลูกเขาเนาะเขารับกูเป็นลูก จากน้องกลายเป็นลูกเนาะ
เขารับแล้วเหรอ
รับแล้ว
มึงรู้ได้ไงเนี่ยมึงมโนไปเองปะเนี่ย
อ้าวก็เอามันก็ถามมันก็ถามคนดูเดี๋ยววันนั้นกูเรียกเขาป๋าเขาเดี๋ยวป๋าจัดให้เนาะคนดูเนาะจำได้ไหม
ลูกทรพีเปล่า
อ้าวเปียกอ้าว เอาเอาจริงๆนะนี่เพื่อนตอนนั้นมึงก็ยิบเนาะ ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายแบบจริงๆไม่ใช่คอนเทนต์อะ
ไม่เอา
อยากดูอาการอะ แบบยิบไปแบบ จับเลยแหละแต่กูยิบจริงนะ เมาส์อะผมหยิบมาจริงสองอัน
มึงเล่นเมาส์อะไรเมาส์อะไรสายเหรอ
อืมเมาส์ไร้สาย
มันดีเหรอมันไม่ดี ดีไม่รู้ป่ะไม่รู้นะ
ไม่รู้จะพังอีกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเพิ่งซื้อมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
พังก็ไปหยิบดิ
เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ไปกูไปแน่นอน เนี่ยเริ่มมีอาการนะกูอีกอะยิงปืนแม่งไม่ค่อยแบบนี่กดไม่ค่อยไปเหี้ยเพิ่งเปลี่ยนมาได้เดือนกว่าเหี้ย
หยิบเผื่อไว้ดิที่หลังหยิบเผื่อไว้ดิ
ยิงมาทีละสองอันพอดีทุกอันเลย
เออจะไม่ต้องไปบ่อย
ถามคิงให้หน่อยครับเก้าคลิปเก้าเก้าวอซีเห็นบอกจะลงให้ไม่ลง
ทำงานครับทำงาน
งานอะไรครับ
ก็ทำงานไง
งานอะไรครับ
ก็กูทำงาน
งานอะไรล่ะครับตอบสิครับ
มันมีหลายงาน
งานอะไรล่ะ
ก็มันมีหลายงานไงครับ
มองหน้าด้วยเวลาสตรีมามองงานอะไรครับ
งาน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 ไว้ตอบโค้ดเอ๋อ
ไม่ต้องเสือก ตัวมึงอะตัวมึงอะนอนอยู่บ้านชิว ตีพุงรอไปวันๆอะ
ตอบงานลูกค้าอยู่วันนึง
ไอ้เหี้ย เอาเมีย
เย็ดเย็ด
ลูก
เย็ด
ฮะมันบอกอะไรนะ
มันบอกมันตอบงานลูกค้าอยู่
โอ้โห ไปหาแม่งอยู่แต่ในห้อง
เดี๋ยวนี้ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวนี้ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ออกแล้วออกไปหาร้านอะไรรู้ป่ะร้านช่างเต้ เมื่อวานไปแล้วเดี๋ยวกูส่งรูปไปดู
เดี๋ยวแล้วแล้วเราต้องมีแฮกเราต้องมีแท็กเลยนะช่างเต้การันตีด้วยนะต้องมีด้วย
กูถามมันอยู่ไหนอยู่ร้านช่างเต้
เดี๋ยวนี้แบบวัยรุ่นชอบไปอยู่ร้านอู่เหมือนห้วยเขือไงตามช่างตามอะไรอะ
อยู่อยู่แต่อัวอยู่แต่อัวเดี๋ยวนี้
ก็มีบ้างพี่
ไปไม่ไม่ใช่แบบไปถือกระติกหน้าเขาเขาบอกเปียกหยิบนี่ให้พี่หน่อยเปียกหยับนั่นให้พี่หน่อยไม่เอานะ
ไม่มีหรอกอันนั้นนายเปล่า
ไม่นายชอบอย่างนั้นน่ะเรารู้นายอยู่บ้านเฉยๆไม่ชอบนายชอบออกกำลังกายอะ เปียกหยิบไอ้นี่ให้พี่หน่อยเปียกหยิบนั่นให้พี่หน่อยเปียกขึ้นไปเอาของให้พี่หน่อย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้คืนนี้ไปบางแสนอีกนะเบื่อจัดเลย
เอ๊ะไปบางแสนใครอยู่บางแสนผมฝากด้วยเด้อ ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาคนนะเอารถ
เตะ
ใครอยู่โคราชฝากเลยเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขารักเขากลับมารันวงการเว็บแล้วนะใช่เหรอ
มีบ้าง
ปกชื่อคลิป I have ซี พี ยู งบศูนย์ใครคุ้มสุดมารีแอนหลุย สวัสดีครับพี่ต่อขอบคุณที่เอาเอาชอนพาดาไปแข่งสนุกมากจากแฟนคลับ ยู เค มึงใครเนี่ย ยู เค สวัสดีครับพี่ต๊อด ยู เค ยังมาจากอะไรครับ ยกยักคิ้วเหรอ ยู เค ครับน้องชอนพาดาไปแข่งเสร็จคอมครับน้องได้ครับพี่ไม่รู้จริงนะ ยู เค มันอายักคิ้วหรืออะไร ปั่นได้น้องไม่รู้ เห็นเปียกซื้อใบอยู่ตรงโพธิสารสี่มึงไปซื้อใบเดี๋ยวนี้มึงกินต้มบอลด้วยเหรอเปียก
เอามันก็มีบ้างพี่
อ๋อแก๊งใหญ่เหรอโอ้ยขอโทษครับแก๊งใหญ่ขอโทษครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ มันอ่านว่าอะไรอ่ะ อันอันเตสคิงดอมเหรอ อันติอันอ่านอันอะไร
อันติถูกแล้ว
อัน
<laughs> ถูกแล้วถูกแล้ว
อันอะไรวะ
อันแน่
<laughs> มันอ่านว่าอะไรอ่ะกูแปลแป๊บ
ยูไนเต็ด
อ๋อ United Kingdom โอ้ยเฮียกูนึกว่าแต่ยาคิ้ว เดี๋ยวนี้เปียกกินใบท่อมแล้ว ดูแลสุขภาพด้วยนะเปียกพี่เป็นห่วง
บอกใครอ่ะ
บอกมึงอ่ะ
อ้าวมึงก็บอกตัวเอง
เดี๋ยวนี้เปียกมีแฟนแล้วครับใช่ครับเปียกเดี๋ยวนี้โชว์แฟนคนดูบอกว่าโชว์แฟนแล้วเหรอสมัยเนี้ยเปิดตัว
มันมีหลายคนอะ
ใช่ครับ
เปิดตัวแล้วเนี่ย
ไอ้เลี้ยงมีหลายคนนะก็บอกให้
สับสับล้างเก่งจัดแหละ
มันเอาเข้าบ้านสามสี่คนอะ
ร้ายไง สงสาร ผู้หญิงจัดเลยเขามีแม่มีลูกไอ้เหี้ย
คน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 จะพูดก็พูดอะไรก็ได้ถูกปะล่ะ
สงสารเนาะสงสารผู้หญิงที่ต้องมาเจอผู้ชายอะไรแบบนี้อะ
แหมพ่อคนดี พ่อคนดีเหลือเกิน
เขาเจ็บจิตมึงเจ็บมึงเจ็บใจนะ
พ่อคนดี
<laughs>
พ่อคนดีคนคนคีนคนสะอาดไม่มีรับหลังเมีย
อ้าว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 กูยังไม่เคยเล่นขนาดนี้นะอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าวยังไม่เคยเล่นขนาดนี้นะ
เอาก็พูดเฉย
เออ ไอเปียกเขาบอกของมึงเท่าหนอน จริงนะเขาบอกว่าเนี่ยเขาบอกว่าคนคนหุ่นหมีอะมักจะจุเล็ก
แล้วแล้วคุณแล้วหุ่นพี่เท่าไหร่
ก็ถามผู้หญิงด้วยผู้หญิง
เออตอนนั้นตอนนั้นที่พาพี่ไปอยู่อ่า
กูจะไปแต่งทรงดีฟไรฮะ
ใช่เหรอ
เอามึงถามเพื่อน เพื่อนมึงจำได้ไหมที่กูบอกว่ารอบหน้าเวลาไปหา
มันก็ไปแต่งดีมันก็ไปแต่งดีมันก็ไปแต่งดีอะไรดิ
เออ ใส่กางเกงใส่พวกของซูพีมอะแล้วก็แบบ กางเกงสีขาวๆแล้วมันก็มีไอ้คำว่าซูพีมอยู่ตรงขอบอะ แล้วแบบต้องโหลดนิดนึงอะโหลดจนแบบเห็นง่ามอะแล้วแบบ
จริงโคตรหล่อทรงนั้นอะจริงๆนะผมพูดจริง
เข้าเข้าห้องน้ำทีแล้วให้มันมีคราบเหลืองๆออกมาติดด้วยนิดนึงอะไรเงี้ย ขอดมเกงนึงว่ะพี่ ใครมันไปเอารูปกูดีฟโคราชมาวะกูมันมันกูไปแต่งตอนไหนวะมึงมันเอาไปแต่งเองหรือเปล่าวะหรือว่ามันยังไงวะฮะเพื่อนที่มึงเอามาตั้งอ่ะ
ตั้งอะไร
ไอ้ดีฟโคราชอ่ะ
อันไหนวะอ๋อ อันเลื่อนเหรอ
ไม่ใช่กูงงมันเอามาจากไหนมันเด็กมันเอาไปแต่งใช่ไหม
แล้วมึงงงอะไร
งงงงบ่อยนะช่วงเนี้ย
โอ้โหเหี้ยกูงงชิบหายเลย
งงอะไรมึงวะ
ฮะมึงมึงก็ใครเนี่ยเดี๋ยวนี้เริ่มเป็นเกียร์แล้วเนาะ
โทษโทษโทษพี่โทษพี่
เปิดโดหน่อยไอ้เฮียโดแม่งไม่ขึ้นอีกแล้วว่ะโอ้เป็นกูเซ็งว่ะกูถามหาทิปมีแบบ ที่ stream ช้าแม่ง
ใช่เหรอนะเพื่อน
เออเสียเวลา มองไม่ขึ้นอีกแล้วครับ
ทำไมโดนไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ว่าว่าทำไมหน้าตางอมๆวันนี้
โดนเป็นไรเพื่อนถามเขายัง
โดเป็นแอดมิน
ไม่ใช่ไม่ถึงว่าโดนอ่านนะได้เดี๋ยวกูบอกให้เขาทำไม่ทำให้แป๊บ
เดี๋ยวตลกตลกเฉยตลกเฉย
เอออะไรกูก็ถามมัน
ขอให้ขอขอให้ขอให้โดไม่ไม่ขอให้เขาไม่อยู่ขอให้เขาไม่อยู่
เขาอยู่เขาเพิ่งเขาเพิ่งตอบกูตอนสามสามทุ่มสี่สิบเก้ากว่าจะตอบแล้วเขาก็แก้มันเป็นมาตั้งแต่วันนั้นละ ไอ้เฮียแม่งเป็นเฮียอะไรไม่รู้ อ๋อโดเสียเหรอครับใช่ครับพี่เอกใช่ครับ
<laughs> เสียเพื่อนผมก็ stream ได้
ผมโอ้ผมไม่ได้มาสนใจเรื่องนี้มากหรอก แป๊บ
ได้ยังเนี่ยโดอ่ะ
ยังก็มันไม่ตอบเนี่ยเขาไม่ยังไม่ตอบเนี่ย แต่มันเป็นอย่างนี้บ่อยมากเลยนะช่วงเนี้ย แต่ก็เล่นได้ เออเพื่อน เพื่อนครับเพื่อน
ไม่เพื่อน
ครับ
เพื่อนพ่อมึงเนี่ย เพื่อน
ครับ
เอออยากปล้นอ่ะ ปล้นแบบได้ทุกอันใครไม่เก็บอะไรก็แบบของอยากได้แบบอันนั้นอ่ะ
ไม่ให้หรอก
แล้วมีประชุมประเทศไหมอยากเสนอหลายๆอย่างแล้วเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มีเลยไม่มีประชุม
เสนออะไรพี่
หื
เสนออะไรพี่
เสนออะไรเสนออะไร
เสนอเหงือกมึงอ่ะเสนอเหงือก
อ๋อ <laughs>
เป็นสิวตรงหน้าหูไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ตั้มไปไหนวะไอ้ตั้มเนี่ย
ตาย
อ้าวทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ
ปากนะ
พี่ตอนมีคนดูบอกว่าเขาเขาอยากให้พี่ยืนยืนแป๊บนึงอ่ะ
ไม่ยืนหรอกทะทะลึ่งบ้อนทะลึ่งบ้อนนะไอ้เปียกเขาบอก
พี่ตอนพี่ตอนยืนยืนแป๊บนึงได้ปะ
ไอ้เปียกกูถามดิชื่อมึงชื่อจริงๆชื่อโอ๊ตหรือชื่อเปียกตัว
มีคน
ชื่อเล่นของมึงจริงๆอ่ะชื่อเปียกใช่ไหม
เรื่อง เรื่องของใคร
ฮะไอ้เปียก
ทำไมพี่ต้องอยากรู้เนี่ย
อยากรู้ แต่
ผมชื่อเปียงมาตั้งนานแล้ว
เอาใหม่ก่อนอะที่ผมเจอไอ้เปียกแรกๆอะซ่าฮาวแดกเหล้าแบบแดกไม่เป็นนะแต่อยากแดก จำได้เลยวันนั้นอะ ฮาวแดกไม่เป็นแต่อยากแดกพอแดกปุ๊บจับจับจับตอนนั้นมี พี อาร์ ด้วย
เหมือนพี่อ่ะ
อ้าวมันก็ต้อง
แต่แต่ไม่ไม่แต่ตอนนั้นแต่ตอนนั้นพี่ไอตอนที่พี่เมาพี่ไม่ได้จับนะตอนนั้นพี่เมาพี่แก้เสื้อผ้า
ไม่มีนะไม่มีนะไม่มีนะ
<laughs>
ไม่มีนะครับ ไปเรื่อย โอ๊ตบางพี อยากอยากลงรูปใหม่ก่อนหน่อยเฮียกับสายสี่ปีให้กี่ปีที่แล้วว่าห้าหกปีที่แล้วอะ
อย่าอย่าพี่เอาเอารูปเอารูปที่มันหล่อๆโอ้โหพี่
เขาตอนนี้เปียกก็หล่ออยู่แล้ว
พี่เดี๋ยวสมัยเล่น อาร์ วี เนาะเล่นเล่นปะ
เอามามาเด็มาเด็มาเด็กูมีนะ
เอาปะล่ะ
เล่นไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
เล่นได้กูเล่นได้หมดเลย
ในคอมมา
เออเล่นได้หมดเลยเล่นใน แอล ดี Player ก็ได้ BlueStacks ก็ได้ เขาลง Windows มาใหม่
เอาดิพี่ลงวิดีโอใหม่เหรอ
ใช่
ลื่นไหม
ปื๊ด
ตาอ่านอยู่ไหนวะเนี่ยตาอ่านนี่คิดถึงตาอ่านวะ
เออคิดถึงตาอัดนะว่าคนดู ตาโอกิอ่ะ ฝากบอกแกด้วยด้วยว่า SMD คิดถึงขาดแกแล้วเนี่ย คนในเมืองฝากผมบอกไว้ว่าคนในเมืองสตาร์คิดถึงเนี่ย เฮียอยู่ไหมคะเฮียอยู่ไหมครับ เขาไม่ได้ <laughs> เขาที่เขาคิดถึงเขาคิดถึงของเนาะแม่งเฮียครับอันนี้ขายเท่าไหร่ครับเฮียเออเฮียปล่อยสองล้านล้านหนึ่งได้ไหมครับเฮีย ผมเห็นแกซ้อมแกซ่อมพระอยู่ครับ นายอ่านแทนได้ไหมนายอ่านไหนครับอ๋ออ่านกาฬสินธุ์ บอกคิงให้ลงคลิปบ่อยๆหน่อยดิแม่งไม่ลงถ้าไม่ลงคลิปบอกจะกินอะไรอะเลียไข่แมว เพื่อน
ไม่บอกตอนไหนก็ไม่เคยบอก
อ้าวมันก็ไม่รู้เนาะ
คอมเมนต์ทิปเปล่า
ไม่มีนะมีนะ เนี่ยลองขึ้นไปดูดิเนี่ย ธีรพัฒน์เนี่ย
บอกตะหยุดหยุดพิมพ์ได้แล้วได้ไหมโดเนทไม่ได้พิมพ์อย่างเดียว <laughs> ฮัลโหลครับ
ไหน
เราอยากเลิกจับคีย์บอร์ดเอามือสองเอามือสองอันขึ้นมาดิเอามือยกยกไว้อย่างนั้นอ่ะเอามือยกไว้อย่างนั้นมึงห้ามพิมพ์อะไรนะมึงห้ามพิมพ์เหี้ยอะไรเลยนะ เอามือยกไว้เอายกไว้ดิยกไว้ยกไว้ดิยกไว้ดิ
อะไรกูแค่ทักไปเนี่ย เฮ้ยเขาตอบแล้ว
เอ้ยเอายกไว้ดิ เห็นไหม เขาบอกว่า
อ้าว มันเป็น มานานแล้ว อ่ะ